Mazda 2 ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ ห้าหมื่น กิโลเมตร รุ่น หนึ่งจุดสาม S Leather เครื่องเบนซิน เกียร์ออโต้ สภาพดี รถมือเดียวป้ายแดง เอกสารพร้อมโอน รับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี ราคา สามแสนแปดหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทต่อเดือน ฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าประวัติดี ฟรีค่าจัดและค่าโอน รับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำ รับแลกเปลี่ยนรถเก่าทุกรุ่น สนใจโทรเลย ศูนย์ แปด หก สี่ สอง สาม สี่ หก เก้า เก้า รถอยู่บางเขน